สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงค่ะ
มีเสียงมาใส่กระดูกไป
วันนี้กินข้าวแลงแต่ หัวค่ำ ข้าวแลงแต่เว็นเด้อวันนี้
แต่เว้น
กินแต่เว็นเด้อวันนี้ ยังไม่6 โมงเลย นี้เสนอ ยำตีนไก่
เล็บมือนาง
ยำเล็บมือนางลาบเป็ด ไก่ทอดอีกแล้วตบตูดด้วยโอ้ หลายอย่าง อะไรแก้วมังกร ลำไย อุ้ย พระเอกหรือนางเอกนี่ ทุเรียนค่ะ มามามาวันนี้ หลายอย่างแซ่บแซ่บ แซ่บน้ำกัน
เค็มยังย้ายไปเลย เพื่อจะกินได้
มามา เอาไว้ทางนี้ไว้ทางไหนนอนตา ยื้อไว้ซะเนี่ย เค็มมันก็ต้องกินมัน
กินกับแตง ให้มันจาวขึ้น
มันใช้อย่างไร เกลือตกใจไม่เห็นเกลือเป็นผงชูรสบ้า
ลงแบบนี้ ลงเกลือก็ลงชูรส
ปานนะอุ้ยเออปานนะชุยนะชุยกับลุง เธอก็จักได้เหรอ เออ ลุงมาได้หาเงินประกาศเฮ็ดแนวกินนะก้อย ก้อย ก้อยเนื้อ ก้อยดิบนะ เอามากินนะชุยก็กินน้ำเลย โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บพี่ก็แซ่บ ตอนนั้นไทยเฮ็ดเวียกแล้วก็มากินด้วยกัน อือ หวานแต่ว่าจะใส่น้ำตาลแบบว่าอย่าง โอ้ย สิแม่นล่ะคือมันตั้งอยู่หั่นแล้วให้ก็นึกได้ว่าน่ะ เอากระปุกน้ำตาลสลับมองไปตั้งไว้หน่อย
เป็นแทนน่อง
อืม เอาผงชูรสมาเทแล้วลืมเอาไปไว้หม้องเก่า มาให้
สิ่งที่ได้ใส่ก้อยก็คือน้ำตาล
เออมาที่นี่
น้าจุ๋ยแซ่บแฮง
จะช่วยแสบเลยพ่อน่ะท่ายทักแล้ว โอ้ยผมก็ว่าอยู่เด้ เป็นที่วัน ฟังเสียงเมียง ผมก็ว่าอยู่เด้ พี่ไทย ผมก็ว่ามันเป็นที่หวาน เออ
บัดตอนนั้นแซ่บแซ่บเลยบัด
ตอนนั้นโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บครับพี่อุ๊ดแซ่บครับ
แต่อยู่เป็นนะ
แต่หรอ
ถ้าว่าในด้านดีก็ดีนะดีต่อความรู้สึกของคน
อืม ปกติอืม
แต่บางคนค่ะคือว่า บอกว่า ฉันเป็นคนตรงอ่ะ
อืม
สติทุกอย่างแต่ตัวเองไม่ทำอะไรเขาทำมาก็กินกินแล้วก็ติ แต่ตัวเองก็ไม่ทำอ่ะนะ
เดี๋ยวนี้ยายเป็นสั่นเลยหน่อยว่า ติดปั๊บแนว แต่ก่อนนะก็เป็นนั่นพออายุหลายแล้วหลงหลงลืม
เราเลยกลายเป็นแนวนั้นเนาะ
อืม
คือว่าให้เราคนหาก่อน
ชีวิตสุดแนวหน่อยๆ อืมก็บ่ถูกใจ อ๋อแม่จะไม่ได้กินข้าวมื้ออื่นเลย มาก็มาไปแล้ว
แล้วจ่ามาไหลเนี่ยเราจะงงนั่นแหละ
เอาอันนี้ก็ แต่ที่มากินฮอตวันนี้เนี่ยคือว่าอยากให้มันเป็นข้าวแกง มันนึ่งไหม้แล้วมันเป็นข้าวแกงวันนี้เธอก็บ่กินน้ำมันก็เหลือแหละ
มันไม่ได้ว่าต้องเพื่อเชยเลยเพื่อเชยคำสองคำก็พอแล้ว
อันนั้นแม่กับ หน้าไว้เพื่อจะนึ่งแมลง วันนี้มันไม่ได้นึ่งแล้ว มื้ออื่นก็ต้องนึ่งไว้แหละ นึ่งไว้สำหรับกินอันนี้ครับ นึ่งไว้อุ่น
ข้าวกอขอนนะคือแข็งมันแบบไม่จะก็เลยต้องทำกรรมวิธีเหมือนเดิมเหมือนข้าวของ นครเลย แต่ว่าข้าวไหม้นี่ยังบลองมันบอก
อืม ทำได้ไหม
ถ้าข้าวไหม้เดี๋ยวนี้บ่เป็นกะบ่จำเป็นต้องแบบ มาเพื่อหนึ่ง
อืม มื้อนี้
ข้าวกอขอหกบะ
อันเก้ามันที่มาก่อน เหลือใจดีอกที่เพศแตกแรง ลาบเป็ดเค็ม ข้าวแม่นี่หยังกัน ว่าเต้าแล้วคือ ขั้นข้อ กินแม่แต่คือ เมื่อคืนอะไร ว่า เออ ขอคืน ดังไฟย่างเฮ็ดเครื่อง แต่สิเอาอันนี้ไปอุ่น ปิ้งอุ่น เออ จะซื้อหลายใช่ไหม เพื่อให้เผื่อเจ้าน้อยอยู่บ่ กระดูกยังไม่ให้มา มันบ่มา มันมาขอเจอแล้วมันก็ไปเลย มันมาอีก ยอดมะกอก ตั้งไก่เพื่อประโยชน์ ตั้งไก่ค่ะ 30 บาท
จ้ะ 30 ก็เกลือมาแล้วนะมื้อเช้าเนี่ย
บ่ เจ้าพ่อมันบ่กลับมาอีก
ถ้าเอาอาหารเม็ดให้กิน กินจนอิ่ม กินจนได้หมด
ก็เฝ้ามันอยู่นะ มันบ่ค่อยเริ่มเลยเก็บไว้บ่
จ้ะ
มันเพราะว่ามันมาขอเธอแล้วมันบ่กลับมาอีก
เพราะว่ามันอิ่มแล้ว
แม่คิดว่ามันใจอ่อน ขอบ่ได้ไปดีกว่า แล้วเมื่อมื้ออื่นมาชน
จากได้เราว่าทีแรกนะว่าเราจะมาอยู่เป็นอาทิตย์ก็ได้
บ่ สิ่งว่าวันวันน่ะ
จ้ะ เสื้อขาวมาดิ้ง
มันอ้วนอยู่ อ้วนแต่ คนยังตัวน้อยอ้วน ถ้าอยากกินขนมหวานก็กินยำนี่แหละ อืม บอนก็พอ เฮ้ยเป๊ปซี่กินเลยดีเซอร์จะต้องอ้อมไปทางนู้นหรือเปล่า ใช่ไหม ไปตรงนี้ไม่ได้เนาะ แล้วไปใส่ตะไคร้ทำไมล่ะลาบดิน ใครบอกสูตรไหน ใส่ตะไคร้ ไม่ได้ใส่ตะไคร้ สูตรใครก็สูตรใครสิวะติ ใบมะกรูดนี่เขาก็ให้ทอดใส่เลย เขาไม่ได้ให้ใส่แบบนี้ เขาให้ทอดใส่นะตอน ตักใส่ถุง กินกรอบๆ ไม่เป็นเลยแม่ค้า
เบิ่ง แม่ แม่